เทยเที่ยวไทย สนับสนุนโดยเชฟโรเลตไฟนิวรถ
อาหารที่นี่เนาะ
อืม
ถ้าหันไปมองตรงเมนูนะเห็นว่าคนเขามาทานอาหารที่นี่เนี่ยเพื่อสุขภาพกัน
ใช่
แต่ฉันมาทานอาหารที่นี่
อืม
เพื่ออุจจาระ
<laughs> ให้คล่องขึ้น
อ่ะทางนี้ทางนั้นตอนนี้นะคะผมกับก๊อตจินะคะอยู่ที่จุฬา
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามาขอใบจบนะคะ
<laughs>
เรามาอยู่ที่จุฬาที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
ค่ะ อืม
นะคะซึ่ง
เออยังไม่ทันพูดเลย
คือเมื่อกี้เนี่ยฉันเดินมาเนี่ยฉันก็รำพึงกับน้องที่ รุ่นน้องคณะนี้
อืม
ว่าฉันไม่เคยมาแถวนี้เลยเพราะอะไรหรือเปล่าตอนนั้นยังไม่มีคณะนี้เลย
อ่า เพราะ หรอ
สมัยไหนเขายังตรงนี้ยังเป็นครุพละอยู่เลยเขายังเรียกครุพละอยู่เลย
อ๋อ แต่ตอนฉันเองเขามีแล้วนะ
ก็แง่ละ
แต่ฉันก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ไม่อยากจะเมาในยาล่อน
อืม
ตอนปีหนึ่งที่แข่งกีฬาเฟชชี่อ่ะ
ค่ะ
ฉันแข่งวอลเลย์บอลน่ะชนะครุพละนะจ๊ะ
เออให้มันรู้ไป
อักษรชนะครุพละในการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬาเฟชชี่นะจ๊ะเพราะว่าอะไร
กระเทยไทยไม่แคร์ขนาดใดเป็นโลก
เพราะเขาไม่มาแข่งด้วยจ้า แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งเรียกแพ้บาย
บนตึกสมเด็จย่าร้อยปีนะคะบริเวณชั้น2นะเขาจะมีเป็นแบบฟิตเนสอ่ะให้แบบคนทั้งเด็กจุฬาเองคนภายนอกเองก็มาเล่นฟิตเนสได้แต่ว่าบริเวณข้างหน้าเนี่ยตรงนี้นี่นี่นี่
นะคะ
จะมีแบบเป็นซุ้ม kiosk ขายอาหารอยู่อืม
ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
พ่อค้าเนี่ย ดีมากอ่ะ
อืม
ซึ่งพ่อค้าเนี่ยนอกจากเป็นเจ้าของร้านแล้ว
อืม อืม
ยังเป็นเทรนเนอร์ด้วย
อืม
จากรายการเทรนเนอร์ปั้นฝันสนามดาว
<laughs>
ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของน้องมะละกอสุก
ใครวะ
ก็ไม่รู้ว่าเด็กรายการเนี่ยทำไมชื่อมันต้องแบบพิลึกก็ดูดิเด็กรายการเนี่ยมีชื่อแบบมีชื่อปกติปกติทุกคนนะ
เขาบอกว่า ไม่แต่ไม่ได้ด่าเด็กต้องน่าด่าคนตั้งชื่อเด็กเออ
เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพ่อค้าของเรากันนะคะอุ้ยผมยาวใช่
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวเพิ่งรอก่อนเพราะใครยังไม่ออกมาจากท้องแม่
ไม่ได้เหรอ ผิดพ่อค้ายังไม่ออกมา
ฮะ เออ
จากหอยสัง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่เพราะใครยังไม่ออกมาจากเรือนงาม
ผิดพ่อค้ายังไม่ออกมา
เออ
จากคุก
โอ้งั้นยิ่งดีเดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อย
ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
<laughs>
อ่า
ออกมาแล้วพ่อค้าออกมาแล้ว
ค่ะ ใช่ออกมาแล้วได้เวลาออกมาแล้วนะคะอันนี้คุณพ่อค้ายืนนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะรบกวนแนะนำตัวโดย ละเอียดนิดนึงให้กับคุณผู้ชมชาวไทยไทยรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ๋อชื่อวีระเดชเผด็จพลครับชื่อเล่นชื่อนิวครับเรียนจบ
ค่ะ อืม
Sport Exercise Nutrition ครับที่
ค่ะ
Leeds Metropolitan ครับที่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อังกฤษครับ
อ๋อ ยังไงรบกวนช่วยแปลตรงภาษาอังกฤษนี่ใหม่หมดเลยได้ไหมคะ
เป็นเกี่ยวกับโภชนาการการออกกำลังกายและการกีฬา
ค่ะ ทำไมถึงมาเลือกสถานที่ตรงนี้ไปได้ที่ตรงนี้มายังไงฮะ
เออ
จริงๆ เป็นลูกหม้อวิทย์กีฬาครับวิทย์กีฬาจุฬาอ๋อครับ
ฮะ ก็เลยมารู้จักตรงนี้
ใช่ใช่ครับก็
อืม
หลังจากที่กลับมาก็ได้เข้ามาเล่นบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
ได้เข้ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้มันใกล้กับฟิตเนสดี
อืม อืม
หลายคนเล่นฟิตเนสที่นี่เสร็จอะแล้วข้ามไปกินข้าวเหนียวไก่
อืม
อะไรอ่ะ
มันใช่เรื่องหรือเปล่า
แบบอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
หรือไปกินคอหมูทอดเจโอข้างหลังอะ
อืม ใช่
มันล้วนมันใช่เรื่องหรือเปล่า
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะมาเปิดร้านบุฟเฟ่ต์อยู่ตรงนี้เพราะจะเห็นหลายคนออกกำลังกายลงรูปออกกำลังกายนะคุณลงเสร็จแล้วต่อไปลงร้านบุฟเฟ่ต์ออกเสร็จเหนื่อยเหนื่อยไปกินอย่าง
ครับ
เออ
นี้ถูกไหมฮะอย่างนี้ถูกไหม
อย่างนั้นก็อาจจะยิ่งทำให้อาจจะอ้วนมากขึ้นก็ได้
อ๋อ อ๋อ
นี่ฉันว่าแบบน่าสนใจมากอยากรู้แบบไหนๆก็มีความรู้เรื่องเนี้ย
ค่ะ อืม
ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการ ทานอาหารเพื่อสุขภาพ
อ่า
หรือแบบความเชื่อผิดๆในการแบบควบคุมโภชนาการ
อ่า
มีอะไรบ้างลองยกตัวอย่าง
อย่างเช่น บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะกินน้อย
ค่ะ
ยิ่งกินให้น้อยสุดเพื่อที่จะให้เหมือนกับร่างกายได้รับสารอาหารน้อยๆ
อ่า
เออเออ
อ่า
แล้วจะน้ำหนักลด
รักษาหุ่นอะไรอย่างนี้อืม
อ่า ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากเพราะเวลาเรา
อ๋อ
กินน้อยลงร่างกายมันจะ ฉลาดครับมันจะทำให้เรากลับไปสู่ภาวะสภาวะจำศีล มันจะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญน้อยลงครับใช้
ฮะ
อ๋อ
พลังเก็บสะสมพลังงานมากขึ้น และร่างกายจะรู้สึกว่าแบบไม่ปลอดภัยก็เลยจะสร้างไขมันมา
อ๋อเพราะเรา
อู้ตาย
เป็นตัวเกราะป้องกันอวัยวะที่สำคัญที่สุดก็คือแกนลำตัวครับมันก็จะสะสมไขมัน
ก็เลยตัว
เอ้ยนี่จริง
มากขึ้น
ตันขึ้นมาอย่างนี้เห
หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
รอ ตายละก็ไป
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวมาก
ถ้าเกิด
น่ากลัวมาก
เออ อย่างนี้นั่นหมายความว่าแบบเรื่องของอาหารและสุขภาพเนี่ยมันต้องแล้วแต่คนถูกป่ะ
ใช่เป็น individual ค่อนข้
เออเออ
ค่ะ
างแล้วแต่แต่ละบุคคลออกกำลังกายเยอะก็ต้องทานเยอะ
เออเออ
อืม
ออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อก็ต้อง
ค่ะ
เออ
กินอีกแบบหนึ่งอะไร
อืม
อย่างบางคนเล่นอย่างเพื่อนเนี่ยเล่นกีฬาบ่อย
อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เป็นกีฬา crossword จะมากินเยอะมันก็ไม่ถูก
ก็ใช่
ก็ไม่ถูกต้องเออ
เออเป็นต้นอ่ะถือว่าแบบน่าสนใจมากเพราะฉะนั้นเรามีร้าน
ค่ะ
Fitnergy เนี่ยเดี๋ยวเราเคลื่อนตัวไปตรงด้านเมนูไหม
เอาไปดู ว่ามีอาหารอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราสอบถามตอนนี้ผมแบบมีปัญหามากเรื่องของ เหมือนทองตลอดเวลา
<laughs> มีหน้าท้องออกกำลังกายส่วนอื่นโอเคแต่ว่า
เออเออ แต่น้ำหนักแบบไม่ค่อยขึ้น
เออ
แล้วอยากจะจริงๆแล้วพี่ป๋อมแป๋มอยากจะน้ำหนักขึ้น
เออ ใช่อยากจะน้ำหนักขึ้น ใช
ก็ต้องมาดูว่าพี่ป๋อมแป๋มกินทั้งวันเป็นยังไงบ้าง
่ เออ
กินแบบบ่อยไหมแล้วถ้าเกิดน้ำหนักไม่ขึ้นก็ต้องควรจะเพิ่มอะไรอย่างเพิ่มง่ายๆสุดอาจจะเป็น
เออ เออ
ผลไม้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
โยเกิร์ตก็ง่ายๆครับอันนี้แบบง่ายๆเลย
อ่า สมมติในร้าน
อ๋ออย่างในร้านแบบควร
อ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่า
จะสั่งอะไร
แนะนำเมนูให้พี่แปม
อย่างในร้านก็อาจจะมีเป็นแบบเป็นของว่างก็จะเป็นโยเกิร์ตครับใส่ซีเรียลและผลไม้แบบ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
นี้ครับ มันก็จะมีบอกว่ามีโปรตีนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นของว่างที่แบบทำได้ง่ายๆ
อืม
อ่ะอย่างก๊อตจิอ่ะมันแบบได้แล้วเดี๋ยว
ค่ะ อ่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวแวะซื้อเลย
ของเราจะเป็นคนที่มีเนื้อแต่ว่าไม่ได้มีไขมันนะแต่แบบอยากจะควบคุมให้มันไม่ต้องไปเยอะกว่านี้ให้มันน้อยลงไปกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ทำได้ยังไง
ถ้าเกิดพูดอันดับที่ยังไม่เกี่ยวเริ่มออกกำลังกายก่อนครับเริ่มขยับเริ่มขยับ
เอาตาย ฮะแค่ขยับเท่ากับการออกกำลังกาย
ขยับ ใช่ขยับให้มากขึ้นขยับให้มากขึ้น ถ้าเกิดทำได้อย่างนี้ทุกครั้งที่แบบว่า
ทันสมัย ทราบว่าคุณนิวก็เป็นเทรนเนอร์
ครับ
ค่ะ
ด้วยใช่ไหม
ครับครับ
จริงๆการแบบลดไขมันอะไรอย่างเงี้ยแบบกระชับ
อืม
ครับ
รูปร่างมันก็จะแต่ละส่วนมันก็จะแตกต่างกันไปอย่างเนี้ยค่ะถ้าอยากจะกระชับส่วนนี้ ส่วน square จามจุรี square อันนี้
มีวิธีการออกกำลังกายใบหน้าอย่างไร
ไม่มีครับขอโทษทีนะ ต้องให้พี่ป๋อมแป๋มโชว์ให้ดู
อันนี้คุณอะ ก่อนตายก็ช่วงแบบจะขัดใจกันนึกถึงใบหน้าตัวเองเอาไว้
ได้ ทำไมเดี๋ยวฉันว่านี้ดีกว่าแกล้งยกเวทแล้วทำหล่นใส่ตรงนี้เอ้ยแล้วไปผ่าออก
กลัวมันจะแล้วมันจะยิ่งออกเลย
เอายิ่งผ่านออกเหรอน่า
ครับ
สนหนักนี่
กลัวอืม อ่ะอันนี้
อันนี้คือของผมเองครับเมื่อกี้ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จผมเลย
อ๋อ ค่ะ
กินเวย์
ค่ะ
กับมีกล้วยด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละครับก็จะเป็นเวย์ปั่น
อ๋อเพื่อเป็นการเสริมสร้างมาแหละเสริมสร้างอย่างนี้
ใช่แต่ว่าคือเวลาปกติกินเวย์อย่างเดียวมันจะดูดซึมได้ช้ากว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับต้องมีกินกับคาร์โบไฮเดรตด้วยแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อเลยต้องใส่กล้วยลงไป
ใช่จริงๆแล้วอาจจะแบบกินกับ อย่างที่เมื่อวานที่ไปฟังอบรมมาเขาจะกิน กับ เหมือนกับเจลลี่แบร์ก็ได้เพราะมันเป็นเหมือนกับ
ฮะ
น้ำตาลนี้เหรอ
น้ำตาลที่ดูดซึมได้เร็วเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เอออันนี้ความรู้ใหม่
บางคนก็จะใส่ถ้าเกิดพี่เคยเห็นเขาจะใส่เป็นน้ำตาล เชิงเดี่ยวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
เป็นมัลโตเด็กตินลงไปด้วยปั่นเพื่อให้ร่างกายมันดูดซึมได้เร็ว
ค่ะ
ค่ะ
บางสูตรก็จะแบบฉีดอินซูลินแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แนะนำครับเพื่อให้ร่าง
ค่ะ หลุดไปตั้งแต่เรื่องของน้ำตาลเชิงเดี่ยวแล้วไปปั่นกับปลายข้าวได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไปกินโจ๊กรสช็อกโกแลต
ไม่ได้ไม่ได้
เอออ่ะวันนี้ได้ทั้ง สุขภาพที่ดีแล้วก็ได้มีการเอิร์นแอล
ค่ะ เออ
พ่อค้าของเราฉันไม่ค่อยกล้าแซวเขามากเดี๋ยวต่อยสู้ไม่ได้
ค่ะ ทำไมอ่ะ ถามเรื่อง
ผมสู้ไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ยใช่สิ
<coughs> ถามเรื่องอันนี้นิดนึงคนที่มา
อะไรอะไร
train กับเรา
เออเออเออ
ส่วนมากเป็นใคร
ตอนนี้ที่มีมา train ก็
ค่ะ
เป็นนิวชัยพลครับ
อ๋อนิวชัยพลที่เป็นพระเอก
อ๋อ
MV ภูมิแพ้กรุงเทพ
ใช่
ของพี่ป้าง
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
ล่าสุด
เออลืมถามคุณนิวเลยอ่ะ
อืม
และจิ๋วไปไหนบ้าง
มันไม่ใช่นิวจิ๋ว
จิ๋วนั่นหมายถึงชวลิตยงใจหยุด บิ๊กจิ๋วอะ
นี่ผมจะติดคุกไปด้วยป่ะครับ
จิ๋วสิ
อืม
เออไม่เห็นว่าคุณนิวเคย train แบบนักกีฬาทีมชาติด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับก็เหมือนกับให้คำแนะนำ
ค่ะ
อ๋อ
ทางด้านการกินให้กับนักว่ายน้ำทีมชาติ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ่ะไอ้เรื่องนั้นสมควรเก็บเวลาแล้วนะให้คุณนิวฝากร้านวินาจีเรามาถึงฝากเรื่องของการเออใช
ค่ะ จ้ะ เออ สุขภาพร่างกาย่ค่ะ
ฝากเรื่องนี้แหละนะครับตอนนี้คนเป็นโรคอ้วนเยอะแล้วก็
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าคนทั่วๆไปก็จะแบบติดหวานกันเยอะคืออยากให้เริ่มออกกำลังกายกันนะครับอาทิตย์ละ 2 วัน
เออ
3 วันก็ยังดีนะครับแล้วเดี๋ยวพอออกกำลังกายไปได้สักระยะหนึ่งเห็นผลก็จะ
เออเออ
เหมือนกับติดการออกกำลังกายแล้วก็จะสุขภาพดีขึ้นนะครับ
เออ ดี
อ๋อ
แล้วฝากร้านด้วย
จ้ะเออ
นี่เป็นพ่อค้าคนเดียวที่ไม่ค่อยแบบขายของตัวเองมากอะ
ขายของ
เออ
ดีอะฉันชอบ
ฝากบอกนะไม่
ถูกต้อง
ต้องนัดกันไปร้านหวานๆนะคะนัดกันไปที่เจ้ากรมเปิดนะคะที่มีแต่ของขมๆเต็มไปหมดเลยน่าจะดีต่อสุขภาพเรามากกว่าเนาะ
อะไรคือร้านเจ้ากรมเปิดครับ
ร้านเจ้ากรมเปิดรู้จักร้านเจ้ากรมเปิดไหมไม่รู้จักร้านเจ้ากรมเปิดหรอ
คืออะไรครับ
รู้จักรู้จักเออ
ขายยาแผนไทย เออมีพวกเขากว้างอะไรอย่างงี้ดีหมีอะไรอย่างงี้มีเต็มเลยเรานัดกันไปแบบไป hang out ที่นั่นดีกว่าเผื่อว่าเราจะได้แบบเอาแบบเค้กดีหมีมาทานหน่อย
บำรุงอะไรดีครับบำรุงอะไรกันดี
ฮะ ดีหมีเหรอคนเป็นมะเร็งเขากินกันอย่างนี้เป็นการบำรุงภายในอย่างนี้เออเขากวางปึงปังเลยนะ นะอืม
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นสุขภาพร่างกายดีแล้วนะคะอยากเสริมสร้างในเรื่องของสุขภาพฟันให้ดีด้วยเรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
gift set มามอบให้นะคะ
ใช่ค่ะเรามี gift set นะคะจากยาสีฟันชิสเตมมามอบให้นะคะเป็นสูตรใหม่สูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะช่วยป้องกันจุดขาวขุ่นที่ฟันนะคะที่เป็นต้นเหตุของโรคฟันผุด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่นะคะวันนี้ขอบคุณมากใคร อยากออกกำลังกายจริงๆที่นี่เขาเปิดให้คนนอกมาสมัครได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะและ
นะคะ
จุฬา
ถูกมากเลยเมื่อกี้ได้ยินราคามาแล้ว
6 เดือน
เออ
ก็คือครึ่งปี
ใช่
ถูกต้องครับ
9 เดือนทำไมไปคลอด
อ่า
นะคะเออไม่ถูกจริง3 เดือนประมาณเท่าไหร่60 บาท
ไม่ใช่นะตอนนั้นถูกไปครับถูกไปก็ประมาณสัก
อ๋อ
3,000 อะไรเงี้ยครับ 3,000 กว่าบาทแล้ว
อ่า
อ่าไงฝาก
ก็อุปกรณ์ดีด้วยอุปกรณ์ดีเทียบเท่ากับฟิตเนส
เออ
ใช่แต่ไม่ใช่อุปกรณ์ออกกำลังกายนะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด
ชั้นนำทั่วๆไป อุปกรณ์ออกกำลังกายครับอุปกรณ์ออกกำลังกายอุปกรณ์ออกกำลังกายครับ
พวกไม้ม็อบหรือว่าอะไรเงี้ยแบบแข็งแรงดีมากยังไม่เป็นสนิมเลยทั้งอันเดียว
ครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่ใกล้ด้วย
จ้ะ
อยู่ข้างหลังมัมคลองเอง
ค่ะ
อยู่ใกล้คนเชียงใหม่ก็มาได้แป๊บเดียวเองนะคะ
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงจะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้
อืม อ่าอะไร
แล้วดูมันจะเป็นอบอุ่น
ใช่
ค่ะ
เออ
นะครับ
เพราะไม่เปิดแอร์เลยนะคะ
ถูกต้องครับร้อนร้อนมากเลย
อ่ะมึงจบที่นี่มาจริงแล้วมันดูฟังดูอกตัญญูงี้วะ